อย่าตกใจดอกไม้บนหัวซันซานคือช่วงนี้เขาอินกับดอกไม้ ถ้าติดดอกไม้ไว้ข้างหลังเนี่ยเขาจะมองไม่เห็นเขาบอกว่าดอกไม้เนี่ยต้องติดข้างหน้า ตุนของไปประเทศจีนกันผิวลูกคุณหนูเวลาอาบน้ำเนี่ยเขาก็จะเลือกของเขาเอง
ค่ะ
ปกติเขาก็จะใช้ของมามี่คิดเพราะตัวนี้อาบแล้วผิวจะไม่แห้งค่ะ คือเคล็ดลับผิวนุ่มของซันซานเลยมีโลชั่นมาด้วยรอบนี้เห็นหลายๆขวดนี่คือไม่ได้จ้างค่ะ
ที่
ตุนไปประเทศจีนหน้าตาคนไม่ถูกจ้างก็ประมาณนี้ เชื่อยังไม่ได้จ้างเพราะซันซานชอบยีราฟกับช้างตำนานการสู้ชีวิตบทที่ สามร้อยแปดสิบสาม เริ่มขึ้นได้ก่อนขึ้นเครื่องก็ต้องเติมแก๊สเหมือนเครื่องบินเติมน้ำมันแต่ล่าสุดก็คือโดนัทสีชมพูที่คุณหนูเรียกร้องเจอแมลงในรังโดนัทดิฉันได้มาแค่คำขอโทษและรอยยิ้มและเปลี่ยนโดนัทอันใหม่ให้อันใหม่ก็คือได้มาจากอันข้างๆของถาดเดียวกัน
ก่อน ให้
งงไปหมดแต่ซันๆคือจะกินให้ได้แล้วว่าจุดในใจก็ท่องว่าไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่เป็นไรหรอกมั้งก่อนขึ้นเครื่องคือให้แม่ๆทั้งหลายเตรียมตัวห้ามให้ลูกหลับก่อนขึ้นเครื่องเด็ดขาดต้องไปหลับขึ้นเครื่องเท่านั้นกะเวลาเครื่องออกให้ดีและดึงเกมให้ได้อย่างน้อยเนี่ยซันๆได้รับการ
นี้ ห้า อย่าง
train มาแล้วว่าการขึ้นเครื่องบินต้องทำยังไงมาถึงก็ต้องนั่งเองรัดเข็มขัดเองจากนั้นก็อ่านคู่มือเอออาจจะเน้นดูรูปภาพแต่ไว้สำหรับรับสถานการณ์ฉุกเฉินรอบนี้บินมาสามชั่วโมงกว่าเหลืออีกสองชั่วโมงคือโล่งใจไม่มีใครตีกันบนเครื่องบินไงไปจีนทีไรลุ้นทุกรอบหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายเพื่อนร่วมทางควักเอาทุเรียนขึ้นมากินเกือบจะเป็น
กว่า บิน แต่
flight ที่สมบูรณ์แบบและคุณหนูก็ได้ดับเครื่องชนหลับอีกทีตื่นมาคือข้ามประเทศมาละแน่นอนสองคนพ่อลูกก็ไม่ได้ตื่นเต้นเลยกับปิตุภูมิย้ำว่าไม่ตื่นเต้นเลยกูจะ
และ ย้
crazy บางวันก็พลาดไม่ได้ก็คือ
ำ
duty free ของจีนโซนเครื่องสำอางในช่วงต้นปีกลางปีนี้ชีจะมีลดราคาพวกเครื่องสำอางอะฉ่ำมากเพื่อนเพื่อนต้องแวะนะ duty free จีนนะจำจดจื่อนอนโรงแรมก่อนหนึ่งคืนเพื่อติวเข้มซันซาน
นอน ซันซานต้องพูดว่า
นายนาย
奶奶，
我想你
我想你。
还还然后要抱一下，抱一下这样抱。嗯，看到爷爷了应该怎么说？爷爷应该怎么说？
爷爷，
嗯，还有，
爷爷过来。
爷爷，我想你，说。
爷爷爷，我想你。
然后，
然后。
然后抱一下。นี่ติวเข้มอย่างน้อยให้มันได้สมบัติคุ้มค่าเครื่องบินหน่อยลูก